ทาแล้วเด้อพี่น้อง กำลังเริ่มเนาะ ทาสีโดยช่างวี นี่ ป่องเยี่ยมแม่นสีฟ้าพี่น้องเด้ ส่วนฝาปูนแม่นสีขาวเนาะ ทาสีงามๆ พี่น้องเอ้ย ตึกเก่าอยู่ แต่เป็นสีใหม่บาดนี้ อันนี้แม่นรถนายช่าง ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้แม่นทาแล้ว ลองเบิ่งกันนะ ทา หากะทาลำเดียวนี่นะ หากะทาลำเดียว วิธีทาสีของเพิ่น ก่อก็แม่นเจ้าเด้เนาะตึกนี่
เออ
โอ้ ทั้งก่อทั้งม้างทั้งทาสีใหม่ เอ้า เฮ็ด
ก่อนเก่า
<laughs> แต่ปี 1900 เท่าใดนี่ เฮ็ดอันนี้
โอ้ เบิ่งเลย มองประมาณ 40 ปี
ป๊าดโธ่ ประมาณปี 83 เนาะ คันว่า 40 ปี เพราะว่าส่ำอาจารย์ใช้เงินเด้ <laughs> โอ้ย แสดงว่าเจ้านี่ก็ 50 ปลายแล้วตั๊วนี่ หกแล้วบ่ ว้าว <laughs> คิดว่ายัง 50 เด้นี่ได้ อ๋อ เบิ่ง ซูมเบิ่งคักๆ ก่อน คน 60 นี่
ยังแจ๋วอะ
<laughs> เออ บ่ธรรมดา คน 60 ปีนี่ ยังแข็งแฮง อันใดก็แข็งหมดนะ เออ ประสบการณ์หลายเด้อเพิ่น พี่น้อง ทาแล้วเด้อ สีฟ้ากับสีขาวตัดกันงามบ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือเพิ่นสิทาลำอีกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มือก็สั่นอยู่ จับกล้องก็ได้ ไอศกรีมมาแล้ว งามๆ เฮาบัดนี้ เทิงตึกเก่า แต่เฮาทาสีใหม่มันก็งามแหละเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า จักหน่อยมาอีกเพิ่นสิแทงตา ไปก่อน